สวัสดีครับ อยู่ที่เทศบาลโรงช้าง เครื่องออกกำลังกายเยอะแยะมากมาย เย็นๆเด็กก็จะมาออกกำลังกายที่นี่ ประมาณห้าโมงเย็น เด็กๆจะเยอะมากเลย เด็กๆจะเยอะมากเลย ตอนนี้ยังไม่ถึงบ่ายสองยังไม่มีเด็กห้าโมงเย็นเด็กจะเยอะมาก ก็จะมีร้านค้าร้านขายมีร้านเดียวก่อนห้าโมงเย็นนี่ร้านค้าจะยาวเหยียดเลยแถวนี้เป็นตลาดเล็กๆ สวัสดีครับ เห็นเครื่องเล่นแล้วก็คิดถึงเด็กๆ สวัสดีครับ